สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆ จากอนิเมะ เกม การ์ตูน หลากหลายแนว มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ครับ หลังจากที่เราได้ทำซีรีส์โปเกมอนถูกลืมเจนที่ 1 2 และ 3 กันมาแล้ว แต่ยังไม่จบนะครับ เราขอเบรกเอาไว้ก่อน เพราะเรามีซีรีส์ในแบบที่ตรงกันข้ามกับถูกลืมมานำเสนอ นั่นก็คือโปเกมอนที่ถูกจำ ของถูกลืมที่เราเคยทำจะเป็นโปเกมอนที่อ่อนและหายาก ไม่ค่อยมีคนสนใจจนอาจจะลืมพวกมันไป แต่ในคลิปโปเกมอนถูกจำนี้ บางตัวอาจจะเก่งแต่หายาก หรือบางตัวหาง่ายไม่เก่งมาก แต่ก็ควรมีติดทีมเอาไว้ ประเด็นคือถูกจำ เราไม่มีทางลืมหน้าโปเกมอนเหล่านี้ได้แน่ๆ โดยเราจะอิงจากค่าพลังโดยรวมจากในเกมเป็นหลัก และในคลิปนี้ก็จะอิงเฉพาะข้อมูลจากในเจนที่ 1 เท่านั้นนะครับ เพราะบางตัวในเจนหลังๆ ค่าพลังของมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไป พวกเรา Watchin What จึงได้คัดเน้นๆมานำเสนอ 7 ตัวด้วยกัน จะมีตัวอะไรบ้างนั้นเชิญรับชมกันได้เลย พิชจี้ชื่อญี่ปุ่นป๊อปโปโปเกมอนลูกนกประเภทปกติ บิน จะมีลำตัวที่เล็กป้อมขนส่วนใหญ่สีน้ำตาล ในช่วงหน้าลงมาถึงหน้าท้องและปลายปีกสีครีม มันเป็นโปเกมอนที่มีประสาทรับรู้ทิศทางได้ดีมาก ไม่ว่าจะบินไปไกลแค่ไหน มันก็สามารถบินกลับมายังรังของมันได้ และมันยังเป็นโปเกมอนที่เชื่องมาก เข้ากับมนุษย์และโปเกมอนอื่นๆได้ง่าย มันไม่ชอบการต่อสู้ ถ้าเจอศัตรู มันจะกระพือปีกอย่างรวดเร็วเพื่อเรียกลมพายุขนาดเล็กออกมา ซัดฝุ่นผงให้คลุ้งกระจายแล้วบินหนีไป ในเจนที่ 1 นี้เราสามารถพบเจอเจ้าป๊อปโปได้ครบทุกภาค ทั้ง Red Blue Green Yellow เลยครับ และสถานที่เจอมีมากกว่า 10 ที่ ตั้งแต่ป่าแรก Viridian Forest และก็เจอมันได้เรื่อยๆ ตามถนนเส้นหลักทั่วไป และแต่ละที่ก็มีอัตราในการพบเจอเจ้าป๊อปโปประมาณ 15-70%เลยครับ เรียกได้ว่าเจอบ่อยจนเบื่อเลยล่ะครับ และนอกจากในเกมที่เราจะพบเจอมันได้เป็นตัวแรกๆแล้ว ในอนิเมะก็เป็นโปเกมอนตัวแรกที่ซาโตชิพยายามจะจับแต่ก็พลาดไป และต่อมาเขาก็จับป๊อปโปได้อยู่ดีอาจจะบอกได้ว่าทั้งรูปร่างและชื่อของมัน ถูกฝังเข้าเซลล์สมองของเราไปเรียบร้อยแล้ว เพราะนอกจากจะเจอบ่อยแล้วเจ้าป๊อปโปก็ยังเป็นโปเกมอนที่ควรมีติดทีมอีกด้วยนะครับ เพราะถ้ามันพัฒนาไปเป็นร่าง 2 พีเจียน และเติบโตต่อไปจนเป็นร่างที่ 3 พีจอร์ถึง stat โดยรวมของเจ้าร่าง 3 จะมีเพียงแค่ 399 แต่ก็ยังถือว่าเป็นโปเกมอนประเภทบินที่เก่งตัวหนึ่ง มีท่าโจมตีที่น่าสนใจคือ Wing Attack Sky Attack และ Fly ซึ่งท่า Fly ก็เป็นท่าที่จะทำให้มันสามารถพาเราบินไปยังเมืองต่างๆได้ ฉะนั้นเจ้าร่างแรกอย่างป๊อปโปจึงเป็นตัวที่เราต้องนึกถึงหน้ามันก่อนเป็นอันดับต้นๆ เมื่อพูดถึงโปเกมอนในเจนที่ 1 เลยครับ อาคานาย ชื่อญี่ปุ่นวินดี้ โปเกมอนสุนัขเปลวเพลิงประเภทไฟ ลักษณะเป็นสุนัขตัวใหญ่ลำตัวสีส้มลายดำ มีขนปุยบนหน้าตามคอและหางและข้อเท้าทั้งสี่ เป็นโปเกมอนที่กล้าหาญและภักดีต่อเจ้าของเป็นอย่างมาก มันสามารถวิ่งในระยะทาง 10,000 กิโลเมตร ภายใน 24 ชั่วโมง ด้วยความเร็วและความสง่างามในการวิ่งที่ดูคล้ายกับการบินในอากาศ ซึ่งทำให้วินดี้ได้รับความนิยมมาตั้งแต่โบราณ หรือถ้าเป็นในเกมวินดี้ก็ถือว่าเป็นตัวยอดนิยมอีกตัวหนึ่งเลยครับ เพราะนอกจากมันจะมี stat โดยรวมที่สูงถึง 455 มากที่สุดเป็นอันดับ 7 ใน gen ที่ 1 แต่ถ้าไม่รวมพวกเทพใน gen ที่ 1 ก็จะอยู่ในอันดับที่ 3 เลยนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ไหนจะเรียนรู้ท่าประเภทไฟที่แรงที่สุดใน gen ที่ 1 อย่าง Fire Blast ได้แล้ว ยังจะใส่ท่าโจมตีหนักๆอย่าง Hyper Beam หรือ Dominate ได้อีก เจ้าวินดี้จึงเป็นโปเกมอนธาตุไฟที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเลยครับ แต่ว่าเราไม่สามารถหาจับมันได้นะครับ ต้องทำการพัฒนาร่างแรกอย่างเจ้ากาดี้ โดยการใช้หินไฟ Fire Stone ซะก่อนถึงจะมาเป็นวินดี้ได้ ส่วนสถานที่ที่จะเจอกาดี้ได้นั้นมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ในภาค Red และภาค Blue โซนญี่ปุ่น จะเจอมันได้ที่ถนนหมายเลข 7 และ 8 และโปเกมอนแมนชั่น ส่วนภาค Yellow ก็จะเจอได้แค่ที่โปเกมอนแมนชั่นที่เดียว ถึงสถานที่ที่จะเจอมีน้อยไปสักนิด แต่มันก็หาไม่ยากหรอกครับ มีอัตราในการเจอ 10-20% แตกต่างกันออกไปในแต่ละที่ เดินหาแป๊บๆก็เจอแล้วล่ะครับ ไม่ต้องวิ่งหาจนมือหงิกและขอเสริมให้อีกนิดเจ้ากาดี้จะเรียนรู้ท่าโจมตีประเภทไฟเด็ดๆอย่าง Flamethrower ได้ตอนมันมีเลเวลถึง 50 แต่ถ้าเราให้มันพัฒนาร่างไปสักก่อนก็จะอดเรียนรู้ท่านี้นะครับผม เกราดอส ชื่อญี่ปุ่นเกราดอส โปเกมอนโหดร้ายประเภทน้ำ บิน มีลำตัวยาวสีน้ำเงิน หน้าท้องและลายตามตัวสีครีม มันมักจะอ้าปากหวอเพื่อโชว์เขี้ยวและลิ้นของมัน โดยที่เขี้ยวของมันมีความแข็งแรงสามารถบดทำลายหินได้อย่างง่ายดาย มันมีหนวด2เส้นและมีครีบสีขาวข้างใบหน้าและตามลำตัว เกล็ดตามลำตัวของมันแข็งซะยิ่งกว่าเหล็ก ยากที่จะเจาะทะลุไปได้ ว่ากันว่าเกราดอสเป็นโปเกมอนที่มีอารมณ์รุนแรง ชอบทำลายล้างมาตั้งแต่สมัยโบราณ จนถูกเรียกว่าเทพแห่งการทำลายล้าง มันมีท่าโจมตีที่รุนแรงอย่าง Hyper Beam ลำแสงทำลายล้าง ที่จะยิงออกทางปากของมันเพื่อทำลายทุกสิ่ง เราจะพบเจอมันได้ที่ฟิวเซียซิตี้ในโปเกมอนภาค Yellow เท่านั้น ในภาค Red Blue Green ใน gen ที่ 1 นี้ไม่สามารถเจอมันได้ จะต้องทำการพัฒนาเจ้าร่างแรกคอยคิงให้ถึงเลเวล 20 ซะก่อนถึงจะมาเป็นเกราดอสได้ โดยเจ้าคอยคิงนั้นหาง่ายแบบแทบจะง่ายสุดๆ ทุกภาคใน gen ที่ 1 จะเจอมันได้จากการตกปลากว่า 20 ที่ด้วยกัน เช่น ถนนหมายเลข 10 11 12 และ 13 หรือ Viridian City Cerulean City Vermilion City เป็นต้น และในแต่ละที่นั้นมีอัตราการพบเจออยู่ที่ 25-100% แทบจะเรียกได้ว่าตกปุ๊บก็เจอปั๊บเลยแหละครับ และเรายังจะได้เจอหน้าทั้งเจ้าคอยคิงและเกราดอสทุก gen ตั้งแต่ gen แรกยัน gen ล่าสุด คงจะเบื่อหน้ากันไปข้างเลยครับ แล้วแบบนี้ใครจะลืมมันลง ส่วนเรื่องความเก่งนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ ถึงร่างแรกอย่างเจ้าคอยคิงมันจะค่อนข้างไร้ประโยชน์ไปสักหน่อย แต่ถ้าทนฝึกให้มันไปถึงเลเวล 20 จนพัฒนามาเป็นเกราดอสจะสบายขึ้นเยอะ เพราะมันมี stat โดยรวมถึง 480 สูงสุดเป็นอันดับที่ 2 ใน gen ที่ 1 เชียวนะครับ ซึ่งอันดับนี้ก็จะไม่ได้รวมพวกเทพอย่างที่เราได้บอกไป ด้วยความเก่งขนาดนี้พบเจอง่ายขนาดนั้น เมื่อนึกถึงโปเกมอนน้ำเก่งๆใน gen ที่ 1 แล้วเราจะไม่นึกถึงเจ้าเกราดอสได้ยังไงล่ะครับ Snorlax ชื่อญี่ปุ่นคาบิกอน โปเกมอนขี้เซาประเภทปกติ พัฒนาร่างมาจากกอนเบ แต่ว่าเจ้ากอนเบเพิ่งมีมาใน gen ที่ 4 เราจึงขอข้ามร่างแรกไปนะครับ คาบิกอนเป็นโปเกมอนตัวใหญ่ ร่างกายออกสีน้ำเงินเข้ม มีใบหน้า เท้า และหน้าท้องออกสีครีม ใบหน้าของเจ้าคาบิกอนเหมือนจะหลับอยู่ตลอดเวลา และเราจะเห็นเขี้ยวของมันโผล่ขึ้นมาบริเวณริมปากทั้งสองข้าง โดยส่วนมากแล้วมันมักจะหลับอยู่ตลอด มันจะตื่นขึ้นมาเพื่อกินอาหาร และจะต้องกินให้ได้ถึง 400 กิโลกรัมต่อวัน มันถึงจะพอใจ และกระเพาะของมันแข็งแรงมาก สามารถย่อยอาหารได้ทุกอย่าง ไม่ว่าอาหารนั้นจะเน่าเสียหรือขึ้นรา เมื่อมันกินอิ่มจนพอใจแล้วมันก็จะนอนหลับ และในเกมโปเกมอน gen ที่ 1 นี้เราจะเจอมัน 2 ที่ก็คือ ถนนหมายเลข 12 และ 16 มันจะนอนหลับขวางทางเราอยู่ ซึ่งเราก็ต้องไปหาไอเทมโปเกฟลุตมาเป่าใส่มันให้มันตื่นมาสู้กับเรา ซึ่งก็แน่นอนว่าถนนเส้นที่มันหลับขวางทางเราอยู่นี้ เป็นถนนเส้นหลักที่เราจะต้องใช้ในการเดินเนื้อเรื่องเกมต่อไป ฉะนั้นเราทุกคนก็ต้องได้เจอกับมันแน่นอน หรือถ้าเป็นในอนิเมะคาบิกอนก็เป็นโปเกมอนของซาโตชิที่ซาโตชิเรียกออกมาใช้สู้ในการ battle สำคัญหลาย ๆ ครั้ง ท่าเด่นๆที่ซาโตชิใช้บ่อยๆก็จะมีเมกาพันช์หรือ Rest นอนหลับฟื้นคืนพลัง ถ้าเป็นในเกมก็จะมีท่าโจมตีที่หนักหน่วงอย่าง Hyper Beam หรือ Double Edge แต่จะมี stat โดยรวมถึง 430 สูงเป็นอันดับที่ 7 ใน gen ที่ 1 เลยครับ ด้วยความเก่งและตัวใหญ่หน้าฟัดของมันไหนเราจะต้องได้เจอมันแน่ ๆ จากในเกมและในอนิเมะอีก เจ้าคาบิกอนจึงเป็นตัวที่ทุกคนน่าจะจดจำมันได้ดีเลยแหละครับ Exeggutor ชื่อญี่ปุ่นนัชชี่โปเกมอนมะพร้าวประเภทพืชพลังจิตลำตัวก็เหมือนมะพร้าวสีน้ำตาล มีใบเขียวบนหัว มีลูกมะพร้าว 3 ลูกออกสีครีม ซึ่งก็คือหน้าของมันนั่นแหละครับ และแต่ละหน้าก็จะเป็นคนละแบบกันเลย ทั้ง 3 หัวของนัชชี่มีความคิดอย่างอิสระของแต่ละหัว ถ้ามันคิดจะไปกันคนละทาง ก็จะทำให้มันขยับตัวไม่ได้ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นพวกมันก็ไม่เคยทะเลาะกันเลย ด้วยลักษณะตัวที่เหมือนต้นมะพร้าวที่มีชีวิตแบบนี้ เวลามันเดินมากันหลายตัว คนส่วนมากจึงเรียกมันว่าป่าเดินได้ แต่ถ้าเป็นร่างแรกอย่างเจ้าทามะทามะโปเกมอนไข่ รูปร่างก็เหมือนไข่ ก็อาจจะเรียกว่าไข่เดินได้มั้งครับ ในเกมเราจะไม่สามารถพบนัชชี่ได้เลย ต้องทำการพัฒนาร่างทามะทามะเท่านั้นแหละครับ โดยทุกภาคใน gen ที่ 1 ก็จะพบเจ้าทามะทามะได้เพียงแค่ที่เดียวคือซาฟารีโซน แต่ถึงจะเจอได้แค่ที่เดียว เจ้าทามะทามะก็มีอัตราในการพบเจอประมาณ 15-20%เลยนะครับ เดินหาแป๊บๆก็เจอมาแล้ว ถือว่าหาง่ายพอสมควร ส่วนในด้านพลังพอทามะทามะได้พัฒนาร่างมาเป็นนัชชี่แล้ว จะมี stat โดยรวมสูงถึง 455 มากที่สุดเป็นอันดับที่ 3 เท่ากับวินดี้ที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้เลยครับ นอกจากพวกท่าโจมตีแรงๆ ที่มันจะเรียนรู้ได้อย่าง Double Edge และ Hyper Beam แล้ว เจ้านัชชี่ก็ยังมีท่าที่น่าสนใจอีกนะครับ เช่น Egg Bomb ไข่ระเบิด Hypnosis สะกดจิตให้หลับ หรือพวกท่าผงต่างๆ ที่อาจจะเรียนรู้ได้มาตั้งแต่ร่างแรก ก็ถือว่ามีความสามารถรอบด้านเลยนะครับ ยิ่งใน gen ที่ 7 ที่มีร่างอโรล่าเพิ่มเข้ามา ก็จะทำให้เรานึกถึงร่างคันโตขึ้นมาอีก ว่ารูปร่างมันเปลี่ยนไปเป็นยังไงบ้าง แต่จะคู่แข่งของเราจากในเกมก็จะมีเจ้านัชชี่และแน่นอนรวมถึงกาดี้และเกียราดอสตัวที่ผ่านมาด้วย ก็มันเก่งซะขนาดนี้คู่แข่งของเราก็เอาติดทีมนะครับ แล้วจะไปลืมตัวที่ทั้งเก่งและเจอได้บ่อยอย่างเจ้าพวกนี้ได้ยังไงล่ะครับ ดราโกไนท์ชื่อญี่ปุ่นไคริว ไม่รู้สิ ใครอะอ้าวแบบนี้ก็เล่นนะไคริวเป็นโปเกมอนมังกรประเภทมังกร บิน มีลำตัวใหญ่จนเกือบจะอ้วนสีครีมออกส้มอ่อน หน้าท้องตึงไปยันปลายหางช่วงล่างเป็นสีครีมออกขาวขุ่น มีปีกสองข้างด้านในเขียว มีหนวดหนึ่งคู่และมีเขาหนึ่งข้าง มีตาที่ใสแป๋วคล้ายจะใจดี ซึ่งมันก็เป็นโปเกมอนที่มีจิตใจอ่อนโยน เคยช่วยเหลือมนุษย์ที่จมน้ำเอาไว้ได้หลายครั้ง ถึงจะเห็นว่าปีกของไคริวมีขนาดที่เล็กกว่าลำตัวของมันเป็นอย่างมาก แต่ด้วยปีกแค่นี้มันก็สามารถบินได้และเรียกลมพายุได้ หรือแม้แต่บินฝ่าลมพายุฝนฟ้าคะนองก็ทำได้อย่าง สบายๆและถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นมังกรอ้วน แต่มันก็สามารถบินวนรอบโลกภายใน 16 ชั่วโมงเชียวนะครับ ถ้าพูดถึงในด้าน stat เจ้าไคริวมี stat โดยรวมอยู่ที่ 500 ถ้าไม่นับมิวทูก็ถือว่าเป็นตัวที่มี stat สูงที่สุดใน gen ที่ 1 แล้วละครับ เทียบเท่ากับโปเกมอนมายาอย่างมิวและมากกว่านกเทพทั้ง 3 ตัวอีกด้วย นอกจากจะเรียนรู้ท่า Hyper Beam จากการเพิ่มเลเวลได้แล้ว ยังสามารถใส่ท่าประเภทน้ำแข็ง ไฟ และไฟฟ้าที่รุนแรงที่สุดอย่าง Blizzard Fire Blast และ Thunder ได้อีก ถือได้ว่าเป็นตัวที่เก่งสุดๆตัวหนึ่งเลยนะครับ แต่เราจะไม่สามารถพบมันได้ในเกมโปเกมอน gen ที่ 1 นะครับ ต้องทำการปั้นมาตั้งแต่ร่างแรกมินิริวให้มาเป็นร่าง 2 หาคุริวถึงจะมาเป็นไคริวได้ โดยเราจะพบมินิริวได้ที่ Safari Zone จากการตกปลาโดยใช้เบ็ด Super Rod เท่านั้น อัตราในการเจอจะอยู่ที่ 10-25% แตกต่างกันออกไปในแต่ละภาค หรือถ้าเราขี้เกียจจะปั้นร่าง 1 จะตามหาร่าง 2 เลย ก็ต้องเป็นภาค Yellow เท่านั้นนะครับ จะพบได้ที่ Safari Zone จากการตกปลาโดยใช้เบ็ด Super Rod เหมือนกับร่างแรก แต่ร่าง 2 จะพบได้แค่โซน 1 และมีอัตราการเจอเพียงแค่ 10%เท่านั้น สู้ไปหาร่างแรกมาปั้นก็น่าจะดีกว่านะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้ไคริวมาใช้ไม่ง่ายเท่าไหร่ แต่ด้วยความเก่งของมัน ไหนจะในอนิเมะโปเกมอนเจอร์นี่ไคริวก็เป็นหนึ่งในโปเกมอน 6 ตัวหลักของซาโตชิที่เราเห็นได้บ่อยๆ ทั้งเก่งและได้ออกจอเยอะขนาดนี้ เราจะไม่เอาไคริวมาติด top ในวันนี้ได้ยังไงล่ะครับ และตัวสุดท้ายของวันนี้พิคาชูชื่อญี่ปุ่นปิกาจูโปเกมอนหนูประเภทไฟฟ้า ผมไม่ต้องอธิบายทุกคนก็น่าจะรู้จักเจ้านี่ดีอยู่แล้ว เพราะมันคือสัญลักษณ์ของโปเกมอนเลยครับ เมื่อพูดถึงโปเกมอนน่าจะปิกาจูก็จะลอยมาทันทีปิกาจูมีลำตัวสีเหลืองมีแถบสีน้ำตาลบริเวณหลังและหาง เวลามันเจอกับปิกาจูตัวอื่นๆมันจะทักทายกันโดยใช้หางสัมผัสกัน มันมีแก้มสีแดงสองข้างซึ่งก็คือถุงเก็บไฟฟ้า ยิ่งมันสะสมไฟฟ้าได้มากเท่าไหร่แก้มแดงของปิกาจูก็จะยิ่งนิ่มและยืดได้ stat โดยรวมของปิกาจูอยู่ที่ 260 ซึ่งก็จะอยู่ในอันดับล่างๆเลยแหละครับ สามารถพบเจอมันได้ที่ Viridian Forest มีอัตราการเจอ 5% และ Power Plant มีอัตราการเจอ 25% ในภาค Red Blue Green เท่านั้น ส่วนในภาค Yellow เราจะได้มันเป็นโปเกมอนเริ่มต้นอยู่แล้ว หรือจะให้ปิกาจูพัฒนาร่างไปเป็นไรจู stat โดยรวมจะพุ่งขึ้นไปถึง 395 อันดับของ stat ก็อยู่ในช่วงกลางๆ ไม่มากไม่น้อย แต่ก็ยังดีที่สามารถเรียนรู้ท่าโจมตีประเภทไฟฟ้าที่สุดยอดอย่าง Thunder ได้ หรือถ้าเป็นภาค Yellow ก็จะเรียนรู้ท่า Thunderbolt ได้ตอนที่ยังเป็นปิกาจูเมื่อเลเวลไปถึง 26 อาจจะสงสัยว่ามีท่าแรงๆไปแล้วมันจะเก่งตรงไหน ยังไงค่าพลังมันก็น้อย เทียบกับตัวที่มันผ่านมาไม่ได้เลย แต่ถ้ามองในมุมของอนิเมะ คนที่ดูโปเกมอนมาบ้าง ก็น่าจะต้องรู้ดีว่ามันเป็นโปเกมอนคู่กายของซาโตชิ พระเอกของเรื่องนั่นเองนะครับ ไปไหนไปกันตลอดทุกภูมิภาค ไม่ว่าจะเดินทางไปภูมิภาคไหน เปลี่ยนโปเกมอนในทีมไปกี่ตัว แต่เจ้าปิกาจูก็ยังคงยืนหนึ่งตลอด และในหลาย ๆ ครั้ง เราก็จะได้เห็นเจ้าปิกาจูของซาโตชิ เอาชนะโปเกมอนตัวใหญ่ที่มีค่าพลังสูงๆ หรือแม้แต่ประเภทที่มันแพ้ทางมาได้หลายครั้ง ก็นี่แหละครับ ความเก่งแบบนี้โผล่มาในอนิเมะแทบทุกตอน เป็นตัวขึ้นปกเกม มีภาคเกมเป็นของตัวเอง และยังเป็นมาสคอตโปเกมอนที่ทุกคนต้องรู้จักอีก แล้วใครจะไปลืมหน้ามันได้ล่ะครับ จบไปแล้วครับกับเหล่าโปเกมอนถูกจำที่เก่งและหาง่ายเจอได้บ่อยๆ คิดว่าน่าจะมีตัวไหนเพิ่มอีกก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ และกลับมาแล้วกับเกมของเรา จากรูปที่คุณเห็นอยู่นี้พอจะนึกออกไหมครับว่าโปเกมอนตัวไหนที่มีความเกี่ยวข้องกับรูปพวกนี้ และคลิปโปเกมอนคลิปหน้าจะเกี่ยวกับอะไร ถ้าชอบคลิปของเรากดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วย หากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามพวกเราครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ